สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาหาเห็ดปวกครับ ใส่ใส่ใส่ เจอหมาใหญ่แล้ว เจอหมาใหญ่แล้วครับ เห็ดปวก เห็ดปวก ใส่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  โอ้
เอาให้น้องชาย หมุนไป
ครับพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เห็ดปวกดำครับพี่น้อง เคยเห็นบ่ครับนี่ เกิดอยู่กอไผ่ครับ หลายหลายครับ ดูนะ นี่ ดอกใหญ่ๆ ครับ เบิ่งครับ เต็มไปเบิดครับนี่ครับ นี่ดอกบักใหญ่ครับ โอ้ เห็ดปวกดำครับพี่น้อง ข้างในพุ่นครับ เกิดขึ้นไปเบิดเลยครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ หลายดอกครับ เป็นร้อยเป็นพันดอกครับผม พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ กำลังเป็นหนามเป็นหนามอยู่ครับ อู้ย สะออน หลายหลาย มาเบิ่งฝั่งพี้พี่น้อง แฮงงามครับ อุ้ย นี่ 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 เบิ่งเบิ่งหมู่นี่ครับ อุ้ย พุ่นน่ะ เบิ่งดู เบิ่งดู เป็นหนาม เป็นหนามครับ ดันขี้ดินขึ้นมาครับพี่น่ะ อ๋อ ออกคักออกแน่ปะนี่แหม อู้ สะออนบ่พี่น้อง อุ้ย ใส่กอไผ่ครับ เบิ่ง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  หนาตึบเลยครับนี่ครับ หมู่นี่ สะออนคัก เอาเก็บเก็บเก็บ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เต็มกอไผ่เลยครับ โอ้ย ได้หลายแล้วครับนี่ครับ นี่ส่วนหนึ่งเนี่ยครับ มื้อเช้านี่เก็บไปบักหลายแล้วครับ นี่ครับ ส่วนหนึ่ง โอ้ย สะออนครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งดอกเนี่ยพุ่นน่ะ กำนี้ครับ พอดีแกงแซ่บครับนี่ครับ หลายครับ หลาย โอ้ย พ่ออีแม่เห็ดปวกพี่น้อง หลายหลายหลายครับ หม่องนี้สามดอกครับ สามตูมครับ ตูมบักใหญ่ครับ นี่จิ้มเลิกๆ ครับพุ่นน่ะ โอ้ย สะออนนี่เนาะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เต็มไปเบิดครับ โพนนี่ เต็มไปเบิด นี่ครับ อลังการงานเห็ดปวกครับผม เอาคือบ่ทันเอามาโทรศัพท์
เดี๋ยว แต่งก่อนไหมเนาะ แต่งหม่องก่อนไหมเนาะ ถ่ายเอาสัดๆ เนี่ยบ่
อุ้ย คักบ่บาดนี้เห็ดปวกพี่น้อง เต็มโพนครับ เห็ดปวกดำครับผม เบิ่งแน่ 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 อลังการงานเห็ดปวกดำครับ อุ้ย เบิ่งดู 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 ได้เต็มถุงแล้วครับนี่ครับ หมดแล้ว โพดแล้ว กรอกกระเดียแท้ครับ เฮ้ย เห็ดปวกครับ พุ้นน่ะ อิ่มเอาอย่างคัก
เอา เอา
เอา เหี่ยแล้ว เห็ดปวก เห็ดปวก เฮ้ย หลาย หลาย หลาย
ถ่ายเอาสัดๆ เนี่ยบ่
อุ้ย คักบ่บาดนี้เห็ดปวกพี่น้อง เต็มโพนครับ เห็ดปวกดำครับผม เบิ่งแน่ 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 อลังการงานเห็ดปวกดำครับ อุ้ย เบิ่งดู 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 ได้เต็มถุงแล้วครับนี่ครับ หมดแล้ว โพดแล้ว กรอกกระเดียแท้ครับ